นิยายเรื่องนางรำ บทประพันธ์โดยอาริตา บทที่ 24 มีคนมาขอพบค่ะ เสียงเลขาบอกผ่านเข้ามา ชายหนุ่มยังไม่ได้เงยหน้าขึ้นจากงานที่สุมเต็มอยู่บนโต๊ะเบื้องหน้า ขณะกรอกเสียงถามผ่านออกไป ใครนัดเอาไว้หรือเปล่า บอกว่าไม่ได้นัดค่ะ ชื่อเกณฑ์เกต ดูเหมือนชื่อนั้นจะทำให้พี่ไทยวางมือจากงานที่กำลังทำอยู่ได้เกือบจะทันที ชายหนุ่มต้องบังคับน้ำเสียงของตัวเองให้เป็นปกติ ไม่ให้ความยินดีฉายชัดออกมา ให้เข้ามาเลยนะ นั่นเป็นการเยือนที่ไม่ได้คาดฝันมาก่อนเลย ชายหนุ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้ไปที่ประตูห้อง เป็นเวลาเดียวกันกับที่เกณฑ์เกตก้าวเข้ามา ท่าทางของหล่อนกระฉับกระเฉง เห็นเพียงดวงหน้ารูปไข่ที่มีรอยยิ้มประดับอยู่ ความเหน็ดเหนื่อยจากการโหมทำงานหนักก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยมีผู้หญิงคนใดให้กับเขามาก่อน แม้กระทั่งคู่หมั้นของเขา ชนาไม่เคยทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นในการจะได้พบหน้า เป็นสุขเมื่อได้เห็นรอยยิ้ม แต่ทุกสิ่งเหล่านั้นมารวมกันอยู่ในผู้หญิงชื่อเกณฑ์เกต เขาได้แต่เสียดาย หากเกณฑ์เกตไปอยู่ในที่ที่ชนาอยู่ มีตระกูลดีๆสักนิด มีชื่อเสียงเกียรติยศของครอบครัว เขาจะเลือกหล่อนในทันทีโดยไม่รีรออะไรอีกเลย นี่หล่อนเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ขายศิลปะของการร่ายรำ ถูกเรียกขานว่าเป็นนางรำ ไม่มีเกียรติของวงตระกูล ไม่ร่ำรวยโด่งดังว่าเป็นสาวสังคม ไม่มีการศึกษาสูงส่งในสาขาที่ยอมรับกันว่า มีสติปัญญาในการเล่าเรียนเขียนอ่าน เขาคว้าข้อมือเล็กๆนั่นมากุมไว้ชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะคลายออกโดยไม่ต้องให้เกณฑ์เกตเอ่ยเตือน แล้วจึงเอ่ยเชื้อเชิญหล่อนอย่างสุภาพ มานั่งตรงนี้ดีกว่าครับ ห้องทำงานของเขากว้างใหญ่ จัดด้านหนึ่งเอาไว้เป็นที่รับรองแขกและลูกค้าผู้มาเยือน ด้วยเก้าอี้หนังนุ่มที่นั่งลงแล้วแทบจะจมหายลงไปในเบาะนั่นทีเดียว เกณฑ์เกตนั่งอย่างสำรวม กระโปรงยาวคลุมเข่าที่หล่อนสวมใส่สีเข้ม ช่วยให้ท่านั่งของหล่อนเรียบร้อย ซึ่งทั้งปีนี้แฟชั่นกระโปรงร่นขึ้นไปเสมอเข่าหรือเหนือเข่าเล็กน้อย แต่เกณฑ์เกตก็ยังสำรวมกับเครื่องแต่งกาย หล่อนดูเรียบไปทั้งตัว เสื้อผ้าแพรสีขาวแขนยาวมีรูปไม้ติดเล็กน้อยตามปกเสื้อ ไม่มีอะไรเด่น สาวๆที่มาทำงานกับเขา ข้างนอกยังแต่งตัวมากกว่าหล่อนหลายเท่า แต่เขาก็ประทับใจในตัวหล่อน ช่วงแวบหนึ่งที่ความคิดของพี่ไทยออกไปในทางหยาบโลน คือเขานึกอยากเห็นหล่อนยามที่ไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ประดับบนเรือนกายเลยสักชิ้น เขาเดินไปเปิดตู้เย็นหาเครื่องดื่มมาบริการหล่อนด้วยตัวเองโดยไม่ได้เรียกเลขาหน้าห้องเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกับทุกๆคราว ดิฉันแวะเอาของมาคืนให้คุณค่ะ ไม่มีโอกาสได้พบคุณเลยคุณวัชระบอกว่าคุณไทยไปที่ร้านแต่ดิฉันก็ไปรับงานแสดงข้างนอกเสียอีก คืนอะไร เขาพิศวงแล้วก็แปลเปลี่ยนไปเมื่อเกณฑ์เกตเปิดกระเป๋าหยิบกล่องที่ใส่กำไลราคาแพงที่เขาซื้อให้คืนมา มันแพงเกินไปค่ะดิฉันรับเอาไว้ไม่ได้ จะคืนตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วก็ไม่มีโอกาส ผมยินดีให้คุณนะเกณฑ์เกต หญิงสาวส่ายหน้าดิฉันเคยตั้งปณิธานเอาไว้กับตัวเองว่าจะไม่รับของแพงๆจากลูกค้าเพราะว่ามันอาจจะ หญิงสาวนิ่งไปชั่วอึดใจหนึ่งดวงตายาวรีสีเข้มจัดของหล่อนบอกถึงความบริสุทธิ์ใจอย่างเปิดเผย เลยเถิดไปได้ดิฉันเคยเห็นมาแล้วนะคะ รับคืนไป ถ้าหากคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันพอจะพูดกันได้อย่างตรงไปตรงมา โธ่คุณเกต เขาคราง คุณนี่เป็นคนคิดมากแบบนี้ทุกครั้งหรือเปล่าก็เพราะเป็นเพื่อนผมเห็นของสวยงามนี่ก็เลยนึกถึงเพื่อน มันมากเกินไปไงล่ะคะคุณเองก็ช่วยเหลือดิฉันมามากแล้วในฐานะของเพื่อนอย่างอุปการะอามแล้วยังจะหาช่างไปช่วยซ่อมแซมบ้านให้อีกอย่าให้ดิฉันรับเอาไว้ดีกว่ามันกลายเป็นการเคยตัวอีกหน่อยพอได้รับแค่ช่อดอกไม้ดิฉันก็จะข้องใจว่าทำไมได้ของราคาถูก หล่อนใช้ปลายนิ้วค่อยๆเลื่อนกล่องนั้นมาตรงหน้าเขา ท่าทางของหล่อนบอกชัดเลยว่ายินดีจะคืนให้แล้วการได้มาถึงที่นี่หล่อนก็ถือเหมือนว่าหล่อนมาทำหน้าที่อย่างหนึ่งให้ลุล่วงไป ดิฉันคงจะต้องกลับก่อน เดี๋ยวสิครับ เขาดูเวลาจากนาฬิกาเหลืออีก10 นาทีก็จะเที่ยงผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารกลางวันสักมื้อคงจะไม่เป็นอะไรมั้งครับ หรือไม่ได้อีกเพราะมันเกินความเป็นเพื่อน หญิงสาวยิ้มเรื่อยๆหล่อนเองยอมรับว่าวูบไหวไปมากกับผู้ชายคนนี้แม้จะเพิ่งรู้จักกันเมื่อไม่นานมานี้และไม่เคยสนิทลึกซึ้งด้วยนับจากอามีอันเป็นไปแบบนั้นเกณฑ์เกตแทบจะไม่เคยมีสายตามองผู้ชายคนใดอีก หล่อนเฝ้าหวังลมๆแล้งๆไปว่าสักวันหนึ่งอามจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่พอได้พบพี่ไทย หล่อนได้พบว่าความหวังของหล่อนคลอนแคลนไปเป็นอันมากหลายหนที่หล่อนต้องไปปรับทุกข์เงียบๆกับอามแม้เขาจะไม่รับรู้แต่หล่อนก็พยายามยึดเขาเอาไว้เหมือนเป็นความเชื่อมั่นอันดีงามว่าหล่อนยังมีใจกับเขายังไม่ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นอื่นอีกเลย เกณฑ์เกตไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหากพี่ไทยยังเป็นหนุ่มตัวเปล่าไม่มีคู่มั่นที่ใกล้จะแต่งงานหล่อนจะจัดการกับเรื่องเฉพาะหน้านี้อย่างไรกัน ยังดีที่เขามีชนาหญิงสาวเฝ้าเตือนตัวเองในเรื่องนี้เป็นอย่างดี สีน้ำเงินแบบน้ำทะเลของชุดที่ชนาสวมยิ่งทำให้ผิวขาวผ่องของหล่อนดูขาวนวลชวนมองมากขึ้นไปอีกชนาเป็นผู้หญิงสวยและรวมเอาความเก๋เข้าไว้ในตัวหล่อนมีเสื้อผ้าสวยงามสมกับบุคลิกที่ตัดจากห้องเสื้อชื่อดังในราคาตกชุดละเป็นพันๆขึ้นไปคุณหญิงชมนาทมองดูหญิงสาวแวบหนึ่งเธอเลิกคิ้วขึ้นอย่างประหลาดใจ ไหนว่าตอนบ่ายจะแวะไปที่สมาคมกับแม่แล้วนี่จะออกไปไหนกัน จะไปรับคุณไทยค่ะไปทานมื้อกลางวันกันสักมื้อแล้วแมวค่อยกลับมารับคุณแม่ หล่อนมองดูนาฬิกาที่ข้อมือนาฬิกาจากนอกเรือนจิ๋วแต่สวยงามบอบบางเหมือนผู้สวมใส่ หญิงสาวกะกับตัวเองไว้เงียบๆว่าหลังจากมื้ออาหารเที่ยงแล้วหล่อนกับพี่ไทยอาจจะแวบไปตามลำพังเงียบๆสักชั่วโมงหนึ่ง เซ็กก็เหมือนขนมหวาน ที่แอบลักลอบกินแล้วติดใจในรสชาตินั่นแหละชนาไม่อาจจะอดกลั้นต่อความเย้ายวนของขนมหวานนั้นได้ แต่หากหล่อนแย้มพรายได้เพียงนิดเดียวคุณหญิงชมนาทคงจะลมใส่เสียทีเป็นแน่หญิงสาวจึงต้องรักษาภาพโพจน์ของลูกสาวที่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องเอาไว้จนสุดความสามารถ คงจะทันหรอกนะคะคุณแม่จะไปสมาคมก็ตอนบ่ายสาม ถ้ากลับมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรแม่ไปเองก็ได้ แล้วเรื่องที่แม่จะพาแมวไปสมัครเป็นสมาชิกใหม่ค่อยเป็นวันหลังก็แล้วกัน แมวไปก่อนนะคะ เขาคงประหลาดใจเพราะชนาไม่ได้โทรนัดหมายกับเขาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แต่ชนาก็ยังไม่รู้อีกนั่นแหละว่าพี่ไทยชอบทำอะไร แบบมีกำหนดนัดล่วงหน้ามากกว่าบุกเข้าไปหาเขาปุบปับ บางครั้งเท่านั้นที่เขาหย่อนยานกับเรื่องไม่มีพิธีรีตอง หญิงสาวมาถึงออฟฟิศของเขาก่อนเที่ยงแค่5 นาที เลขาหน้าห้องเงยหน้ามองเมื่อได้กลิ่นน้ำหอมโชยมาก่อนแล้วก็เห็นหญิงสาวสวยแชล่มที่จำได้ว่าเป็นคู่หมั้นของพี่ไทย เพียงชนาปรากฏตัวขึ้นหล่อนก็ทำให้บรรยากาศสว่างไสวได้เป็นอันมาก ริมฝีปากเคลือบสีสดใสแย้มออกนิดๆเขาออกไปทานมื้อกลางวันหรือยัง ชนาเพียงแต่ทอดน้ำเสียงออกไป โดยไม่มีคำลงท้ายในกริยาของหล่อนก็มีการถือตัวแฝงอยู่เล็กน้อยไม่ถึงกับออกนอกหน้าจนน่าเกลียดแต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นการบอกกันอยู่ในทีว่าหญิงสาวไม่ชอบให้ผู้ใดมาตีเสมอกับหล่อน ยังค่ะ คงงานมากอีกตามเคยสินะ เหมือนหล่อนลำพึงเป็นการยากที่ชนาไม่รู้จะแยกเอาตัวเขาออกมาจากงานได้อย่างไรกันพี่ไทยทำงานหนักเขาเป็นอย่างนี้นับจากแรกที่ได้รู้จักกันซึ่งครั้งนั้นก็ทำให้หล่อนทึ่งเขาเสียมากมายเพราะวัยหนุ่มอย่างเขาเท่าที่หล่อนมีเพื่อนพ้องอยู่ล้วนแล้วแต่เที่ยวเตร่เฮฮาสนุกสนานใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงนั่นเป็นจุดแรกที่หล่อนพิจารณาเขาแต่พอผ่านเลยไปชนากลับได้พบว่าพี่ไทยหายใจเข้าออกเป็นแต่เรื่องงานการเท่านั้น คุณไทยมีแขกค่ะ นั่นทำให้ชนาชะงักเล็กน้อย เรื่องงานหรือ คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ได้นัดเอาไว้ด้วย แต่คุณไทยเชิญเข้าไปพบได้เลย ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ เท่านั้นเองที่ชนาไม่ยอมหยุดรอแค่นี้อีกต่อไป หล่อนก้าวไปอย่างรวดเร็ว และผลักประตูห้องเข้าไป ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของหล่อนทันทีที่ประตูเปิด ทำให้หญิงสาวชะงัก เพราะเหมือนพี่ไทยกำลังสนทนาอย่างออกรสอยู่กับผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ตอนแรกที่ได้เห็นชนาจะไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร เพราะดวงตาของหล่อนมัวมนไปชั่วขณะหนึ่ง ยิ่งเห็นเขาเบือนหน้ามามอง ทั้งที่ยังมีรอยยิ้มค้างอยู่กับสีหน้ารื่นรมแบบนั้นด้วยแล้ว ชนาก็เริ่มสั่นขึ้นมานิดๆ หล่อนดึงประตูปิดกลับตามหลัง กันเสียงของหล่อนไม่ให้เล็ดลอดออกไปถึงภายนอก หล่อนจะยอมได้อย่างไรกัน ยอมให้พี่ไทยหัวเราะเบิกบานกับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตากระนั้นหรือ พี่ไทยทำแบบนี้มากี่ครั้งกี่หนกันแล้วล่ะ ชนาถามตัวเอง เมื่อหล่อนไม่ค่อยจะได้แวะมาที่นี่บ่อยครั้งนัก หล่อนต้องบินบ่อยหน และพอกลับมาหล่อนก็อ่อนเพลีย จนพักผ่อนอยู่กับบ้านมากกว่าจะแวะมา เพราะคิดตลอดเวลาว่ามีแต่เรื่องงานเท่านั้นในหัวสมองของเขา ตอนนี้หล่อนก็อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเป็นพวกลูกค้าของเขา พอดูใกล้ๆทบทวนความจำนิดเดียว ชนาก็จำหล่อนได้ เกณฑ์เกต หล่อนเรียกออกไป และท่าทางของหล่อนก็ยิ่งถือตัวขึ้นไปอีกเป็นล้นพ้น หล่อนนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดียวกับพี่ไทย มองดูเกณฑ์เกตด้วยแววตาที่ทำให้หญิงสาวสะท้านเยือกไปหมด เพราะเหมือนชนากำลาบหล่อนด้วยแววตา อย่านะ อย่าเชียว ท่าทางของชนาเหมือนนางแม่เสือลูกอ่อน แล้วพอเลยไปมองหน้าเขา ก็เห็นว่าชายหนุ่มกำลังทำท่าอ่อนใจเป็นอันมาก มีอะไรหรือ หล่อนถามด้วยน้ำเสียงเหมือนเกณฑ์เกตเป็นผู้น้อย ไม่นึกว่าจะได้เจอเธอที่นี่ อย่างหน้าตาเฉยเมื่อพี่ไทยสอดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ผมนัดคุณเกตมาเอง นัดหรือคะ ชนายังฉงนไม่หาย ไหนเลขาคุณว่าไม่ได้นัดเอาไว้ เป็นนัดส่วนตัว ชนาคอแข็ง หล่อนกำลังไม่พอใจ พี่ไทยมีผู้หญิงอื่นนอกจากหล่อนอีกกระนั้นหรือ ซึ่งนั่นหล่อนจะยอมไม่ได้เป็นอันขาด มีเรื่องอะไรล่ะคะ ถึงต้องนัดมาเป็นการส่วนตัว แหมคุณไทยผู้ขยันทำงาน อุตส่าห์เจียดเวลาที่มีนัดพวกนางรำมาคุยเรื่องส่วนตัวถึงห้องทำงาน มันน่าสงสัยอยู่น้อยหรือคะ คุณแมว เขาติงเสียงไม่พอใจบ้าง แต่ยังรักษาท่าทีได้ดีอยู่ ชนาทำให้เขาอึดอัดและรำคาญพร้อมๆกันไปด้วย ผมยังมีธุระกับคุณเกตอยู่นะ ก็แมวถามคุณอยู่เดี๋ยวนี้ไงล่ะคะว่าธุระเรื่องอะไรสำคัญขนาดไหน ทำไมแมวจะรู้บ้างไม่ได้เชียวหรือ ดิฉันกลับก่อนดีกว่า เกณฑ์เกตตัดบท หล่อนไม่สบายใจไม่ได้เห็นหน้าชนาแล้วไม่ต้องการให้พี่ไทยพบกับความเดือดร้อนอีกด้วยผู้หญิงบทจะหึงหวงนี่คงจะทำให้ผู้ชายไม่อาจจะอยู่เย็นเป็นสุขได้อีกแล้ว แต่ชนาตาไวเหลือไปเห็นกล่องกำมะหยี่บนโต๊ะเสียก่อนพี่ไทยมองตามสายตาหล่อนไปก็ได้แต่แอบถอนใจ อะไรกันคะ ชนาฉกฉวยมาโดยเร็วเปิดออกดูแล้วหันมามองหน้าพี่ไทยเขม็งทีเดียว ริมฝีปากของหล่อนเม้มเข้าหากันโทสะวูบวาบอยู่ในอกนี่เอง พี่ไทยซื้อของชิ้นนี้แล้วเรียกเกณฑ์เกตมารับของกำนัลจากเขาอย่างนั้นหรือ ชนารู้ว่ากำไรสวยวงนี้ราคาไม่ถูกนักก็คงจะหลายหมื่นกำไลทองสลักลายเครือเถาสวยงามแล้วฝังเพชรระยิบระยับจับตาไปหมด คนอย่างพี่ไทยเขาคงไม่ซื้อของเทียมเด็ดขาด คุณไทยอธิบายมาเชียวนะว่านี่มันอะไรกันกำไลนี่ พอหายจากความตระหนกชนาก็หลุดเสียงถามออกมาหล่อนยื่นกล่องมาเกือบจะติดหน้าเขา ชายหนุ่มทำท่าเป็นปกติเขาคว้ากล่องไปจากมือของหล่อนแล้วปิดกล่องลงเสีย ไม่มีอะไร มันต้องมีจริงไหมเกณฑ์เกต เขาเรียกเธอมารับของกำนัลใช่ไหมทำไมล่ะเธอทำอะไรให้เขาติดใจนักหนาเขาถึงเรียกมา หรือว่านี่เป็นราคาค่าตัวของเธอเกณฑ์เกตใช่ไหมค่าตัวของเธอใช่ไหม เรื่องราวเข้มข้นมากขึ้นทุกทีเลยค่ะตอนนี้แอดมินก็ใจตุ้มๆต่อมๆเอาใจช่วยเกณฑ์เกตนะคะว่าจะสู้รบปรบมือกับชนายังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้ชนาก็รู้แล้วเนาะว่าคุณไทยเนี่ยแอบมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกับผู้หญิงคนอื่นแล้วทีนี้เรื่องราวมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ฟังและเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะแอดมินเนี่ยนึกโทษคุณพี่ไทยคนเดียวเลยค่ะเพราะว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะคะสำหรับตัวแอดมินแล้วเนี่ยยกให้ระวีเป็นพระเอกค่ะยังไงก็เนาะรอติดตามกันใน EP หน้านะคะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วคุณพี่ไทยของเรานี่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงแล้วเกณฑ์เกตของเราเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้กับชนานะคะ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปในตอนต่อไปเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ